เราได้หนอนยางจากเพื่อนมาครับ เพื่อนให้มาเป็นเหยื่อโจทย์ หนอนยาวมาก มีโอกาสแล้วมาลองเล่นหมายแถวบ้านสักหน่อย ดูซิว่าวันนี้จะโดนหรือเปล่า
ไม่มีตัวตามนะ มีตัวตามนะ แต่มันไม่กัด น่าจะตัวเล็กๆ ดูจากระดับน้ำอะนะ น้ำตื้นมากเลยนะ น้ำตื้นมากเลยนะ กัดแล้ว โอ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก เล็กจิ๋วเลย ตัวเล็กจิ๋วเลย มันกัดไม่ได้อ่ะ ดูดิ เห็นไหม เนี่ยตัวนี้เดียว ตามมาถึงข้างหน้านี่เลยครับ กัดแล้ว กัดแล้ว แต่ไม่ได้อมตรงตัวเบ็ด เห็นเห็นเลย โอ้ ไม่ได้อมตรงตัวเบ็ดเข้าไป เนี่ยตัวเบ็ดยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย มันกัดช่วงกลางตัวเหยื่อ วัดมาก็ไม่ติดครับอย่างนี้ เนี่ยวัดมาก็ไม่ติดหรอก <laughs> ไม่คายด้วยนะ ดูดิ เนี่ยเมื่อกี้มันคาบตรงนี้ครับ แล้วมันก็เหมือนอมเข้ามาถึงแค่เนี้ย <laughs> มืออมเข้ามาถึงแค่นี้ พอว่ายไปว่ายมามันเขมือบเข้าไม่ถึงตัวเบ็ดนะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ กัดอีกแล้วดูดหาง รอบนี้ดูดหาง กล้องเห็นไหม กล้องเห็นไหม เอา พยายามกลืน <laughs> มันกลืนไม่ได้ มันตัวเล็กแต่มันกัดนะ แต่มันกลืนเข้าไปไม่ได้ เรียบร้อย เรียบร้อย โดนจนได้ เออ โดนจนได้ครับกับ หนอน ที่ยาวกว่าปลา หนึ่งแต้ม โอ้ไม่ใหญ่แต่ฟินนะ <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนนะ ขอถ่ายรูปก่อน โอ้ โอเคครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว โอ้ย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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอเค ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ปล่อยน้องกลับไปครับ ขอบคุณมาก โอเค